เงินเดือนออกแล้ว ไปหากินโอมากาเสะดีกว่า เสียงใครนั่น เสียงผู้ใด โอ๊ย อย่าเข้ามา โอ๊ยพยาแทนซอยลูกนะ ซอยลูกนะ พยาแทนซอยลูกนะ
ข่อยมาแล้ว
เจ้าเป็นไผนี่
ข่อยคือซุปเปอร์แถน สิมาซอยเจ้าจากปัญหาค่าไฟแพง
โอ้ แล้วมันเฮ็ดจังไดนี่
มาข่อยสิพาไป เฮ้ย นี่ พัดลมเก่าแปดถึงสิบปี อัตรากินไฟสูง เปลี่ยนได้เปลี่ยน นี่ เย็นบ่
เย็น
เออ
ว้าว
ประหยัดไฟเบอร์ห้าพร้อม
อืม
ไป เนี่ย น้ำที่มันไหลถิ่มก็เท่ากับเงินที่ไหลออกจากตัวเฮา ใส่แล้วต้องปิดให้สนิท เข้าใจบ่ ไปไป นี่แอร์นี่ เปิดในเฮียงวังสิบหกเปลืองไฟ เปิดยี่สิบห้าก็ได้ นี่ เปิดยี่สิบห้าก็ได้ เย็นคือกัน ประหยัดไฟกว่าพร้อม เนี่ย ปลั๊กไฟเสียบไว้ก็เท่ากับเสียเงิน คันบ่ใส่ก็ถอด เข้าใจบ่ นี่บ่ใส่ก็ถอด มันเปลือง แค่เปลี่ยนพฤติกรรมก็ซอยประหยัดไฟ แถมประหยัดเงินในกระเป๋าอีกต่างหาก เฉลี่ย เจ็ดพัน บาทต่อปีเลยเด้
เงินเหลือค่าไฟลด โลกก็ดีขึ้น
ประหยัดไฟได้เฮ็ดเองได้ โดยบ่ต้องถาเทวดา เข้าใจบ่
จ้า เข้าใจจ้า
เออ ค่อยไปแล้ว